AWS นี่
ดี โคตรโคตร
คน
โคตรชอบอะมันนี่หว่า
เออ พี่แบบพี่ไม่ได้เล่นสักเท่าไหร่ฉะนั้น มาสักหน่อยก็ไม่เสียหาย
ผมชอบสไนทุกอันเลยนะ ดีทุกกระบอกเลย
โอ้โห เปิดมาคิวแรกก็คิวได้เป็นพกเลยกู
ผมเรียกว่าสิบเจ็ดนะ
เรียบร้อยโดนแล้วหนึ่งโดนแล้วหนึ่ง โดนสิบเจ็ด สเมิร์ฟ
ไอ้ไลอันอะทิโมธีอะ
สเมิร์ฟแมน
เฮ้ยไม่เคย
เฮ้ยแต่พี่ยังแค่สงสัยว่าทำไม
ของดีจัด
scope ไม่เงี้ยนี่มัน
สโกสโกของ ที อาร์ จี เพื่อ
easy
แต่
red dot อันนี้สามเหลี่ยมอย่างอย่างเบิ้มเลย
เลดดอทอันไหน
เบิ้มไม่ไหวเดลต้า
เดลต้าใครก็เล่นนอตไนกัน
โคตรเบิ้มเลยอ้าว
ส่วนใหญ่เขาก็ยิงปืนกล
นี่ไง อืม ปตุยนี่ เก้าสิบเก้าแอซิด เฮ้ยเรียบร้อย โดนแล้วอืมโดน
เต็มเลยคือข้ามอ่ะ
อีกหนึ่งนะ เรียบร้อย ยิงมันดีแท้ไว้ปืนเนี่ย ถึงเสียงมันจะดูง้องแง้งไปหน่อยก็เถอะ
เอ ดับเบิลยู เอส นะ
เออ
ผมชอบมากเลย มันเร็วดีอะ
ใช่ใช่
เฮ้ยยิงยากจังวะ
Where are you now? นี่ไง
น้อย
เขากำลังหลบอยู่ เขากำลังหลบอยู่ ลุกขึ้น อ้าว เบอร์ เออ
อุ้ยโปรห้าสิบ ขนาดเจ็บคนเล่น แอดที่รัวๆเลยวะ เฮ้ยติด <laughs> ติด อะไรวะเกมกาก
<laughs> ยิงอย่างมันนะ ถ้า <laughs> มีสโคปดีๆกว่านี้สักนิดหนึ่งนะ
แต่ว่า damage ระยะ
อือเรียบร้อยมันมันตามมัน
damage
ตามมันดิ
ผมไม่ชอบอ่ะ
หัวเม็ดหนึ่ง
ไม่เล่นจริงๆครับ แค่ไม่แตะ
โนมีคนปาระเบิดมา เฮ้ยโหทางขวาแบบนัวเนียมาก มีคนบุกตรงกลางแล้วมีคนบุกตรงกลางแล้ว
เฮ้ย กระสุนหมดเออ
อ้าวอ้าว
คุณชาวบ้านเล่น
<laughs> ยิงตั้งหลายนัดที่ยังไม่ตาย
อุ้ย เจ็บจาง
โผล่มาโผล่มา โผล่มาตีโผล่มานั่นแหละ
เคส
อืม <laughs> โดนได้ไงไม่รู้
ยาก ไม่ชอบ
เผื่อเผื่อไปหน่อยนึง เออ ยังโดนเว้ย เทพซ่า
เฮ้ยดำดินว่ะ
ขอมขอมขอมดำดิน
เหมือนคนดำดิน
เรียกขอมดำดินขอมดำดิน นี่แน่
เสือแม่งปิงเอ้ย แม่งดำดินเยอะเลย
นี่แน่โดน โดนบอล โดน โดน เฮ้ยเฮียกระสุนพี่หมด no กำลังยิงมันๆเลยอย่า นี่เนี่ย โอ้อ้าวหลังเข้า
พี่ฟาร์มมันเปลี่ยนไอดีตัวเองอะ
โอ้โอ้เรียบร้อยฮะเรียบมา โอ้โอ้ เหี้ย
ยิงตายไปแบบเกิดมาใหม่แล้วก็มายืนที่เดิม
พี่นี่แหละเป็นหนึ่งในนั้นไม่ห่วง
เฮ้ย คนที่
รู้สึกเกร็งข้อมือมากเลย รู้ไหมเพราะอะไร
ตาย
รู้ไหมเพราะอะไร <laughs> รู้สึกเกร็งข้อมือมากเลย
จะพี่ขวาบ่อย ปกติข้างในมันเอ้ยขี้ขวาค้าง โดนยิงง่ายด้วย
หลังจากที่ไม่ได้เล่นสไนมาเป็นเวลาที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเนิ่นนาน ใช่ปะ
ผมนี่ไม่ได้เล่นเป็นลูกบอลเลย ไอดีเล่นไม่ได้นั่งรอเลย ไม่ได้เล่น
เหี้ยเทพซ่าเทพซ่าแล้วมีดฟันเขา ไอ้เหี้ยพี่ กำจัดมันไม่ได้เทพซ่า พี่โดนขัดขวาง
อุ้มซ่าแล้วอ่ะ อ๋อ
ชื่อเทพซ่า เออไอ้เหี้ยกูเกิดมาตาย กับฟาก
ทีมดีมัน
ถ่ายรูปครับ
เอื้อไปอยากกินปลาเล็ก โอ้ยโดน เดี๋ยวมาตายว่ะ จุดเกิดมันก็ยังเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ย ระเบิดมันหนักเกินไปอ่ะ
ระเบิดอะไร เฮ้ยมันมี ไอ้เหี้ยเพิ่มสองร้อยสามสิบบอกผมไปเล่นทีมไปเหี้ยอเอส เล่น ไอ้เหี้ยเพิ่มสองร้อยสามสิบบอกผมโปรไอ้เหี้ย
เออ <laughs>
เอ้ยพอตาย
จงเป็นเกียรติซะเถอะ
ไอ้เหี้ยมึงเรื่องสองร้อยจริงวะเนี่ยสัสเจ็ดแม่
ซื้อมาซื้อมาซื้อมา
ไอ้เหี้ยไปที่ไหนเลย มันเล่นเป็นนะแต่มันบอกผมสโปรอะไอ้เหี้ย มันไม่ได้ซื้อมาหรอกมันเล่นเป็นเป็นสกอร์มันก็รู้ ผมเห็นเด็กมันเล่นอยู่
อ้าวเรียบร้อยเลย อามิโก เอฟเอ็น
มันน่าจะบอก เพื่อเขาจะเตะมาผมดูก่อนนะอยู่ดูก่อนเผื่อเขาจะเตะผม
อืม โอ้โหพี่เล่นแบบว่าไก่กาเฮียพี่ยังที่หนึ่งว่ะโอ้ไม่อยากจะขิงไอ้เฮีย
อยากรู้ ขี้โมยไป